ตั้งตารออย่างใจจดจ่อกันเลยจริงๆสำหรับวันเข้าฉายภาพยนตร์เรื่องเฟื่อน หลังจากใครหลายๆคนได้ดูทีเซอร์หนังไปแล้ว โดยบอสสิงห์ได้โพสต์แจ้งความคืบหน้าว่า หนังเฟื่อน เรามีฉายให้ชม 2 ระบบ 1. ข้อดีของการดูในโรง คุณจะได้ feel หนังจริงๆ ทั้งภาพและเสียง 2. ข้อดีของการดูหนังในกลุ่มปิด คุณจะได้เจอกับนักแสดงในหนัง ทักทาย พูดคุย ก่อนรับชมจริง และรับชมไปพร้อมๆกัน และคอมเมนต์สดๆ จากนักแสดงและคนดู ในขณะรับชมหนัง และล่าสุดบอสสิงห์ได้โพสต์แคปชั่นว่า มี FC คนไหนอยากชมหนังเฟื่อนเปิดตัวรอบสื่อพร้อมนักแสดงบ้างครับ รอบสื่อ 17 สิงหาคม 65 เซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น งานนี้แฟนคลับต่างคอมเมนต์ไปค่ะ ไปด้วย รับรองว่าต้องเกิดปรากฏการณ์โรงหนังแน่นแน่ๆเลยจ้า เพื่อนอะไรตัวติดกันอย่างกับแฟน